แน่นอนแหละครับว่ารถสัญชาติเยอรมันอย่าง Porsche นั้น ใครๆก็อยากที่จะจับจองเป็นเจ้าของครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือในเรื่องของตัวสเปคที่เราต้องการนะครับ แล้วเราจะต้องทำอย่างไรล่ะครับ เพื่อที่จะได้สเปคนั้นนะครับ วันนี้เราจะไปเจาะลึกกันครับว่าการซื้อรถ 1 คันเนี่ยคุณควรที่จะต้องดูอะไรบ้างนะครับ ผมฟังที่ปรึกษาการขาย Car Loft Auto Import จะพาทุกคนไปชมกันครับ ทุกคนครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่กับห้อง Configuration Room เนี่ยแหละครับ ที่เอาไว้ config รถซุปเปอร์คาร์โดยเฉพาะเลยสำหรับไม่ว่าจะเป็นทั้งตัว Porsche เองก็ดีนะครับ หรือว่าตัว Bentley แล้วการที่เราจะต้อง config รถคันคันหนึ่งเนี่ยเราต้องดูอะไรบ้างครับ แน่นอนครับว่า 1 ก็ต้องดูในส่วนของเรื่อง exterior ภายนอกนะครับแล้วก็ interior ภายในนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูกันเรื่องสีกันก่อนนะครับ ตอนนี้ผม config 911 Carrera S Cabriolet ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็น new เลยนะครับ แล้วก็มาใหม่ สีให้เลือกเนี่ยก็มีมากมายนะครับ ทั้งสีภายนอกนะครับภายใน และล้อมีให้เลือกถึง 5 แบบ ตรงนี้เนี่ยมีคนจับจองมาแล้วนะครับสำหรับตัว 911 Carrera S Cabriolet ที่เพิ่งสั่งผลิตกับผมไป ถ้าคุณนะครับอยากที่จะเข้ามาลอง config ดู เราก็ให้คำแนะนำได้ว่าเอ้ยรถคันนี้มันเหมาะกับคุณไหมในชีวิตประจำวัน และเมื่อคุณ config เสร็จนะครับ ผมจะปริ้นใบนี้ขึ้นมา เป็นใบบอกราคานั่นเองนะครับว่าตัวนี้เนี่ยราคาเท่าไหร่ แล้วก็ตีราคาให้ภายใน 5 นาทีเลย แล้วคุณก็สามารถที่จะจองได้ในวันนั้นเลย และสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย เวลาเราจะซื้อรถซูเปอร์คาร์คันหนึ่งเนี่ยหนึ่งเราต้องดูในส่วนของเรื่องหลังการขาย ซ่อมได้หรือเปล่านะครับ ถ้าคุณไม่ได้เข้าไปใน authorized dealer นะครับ หรือว่าซื้อรถ เป็นผู้นำเข้าอย่างเป็นทางการเนี่ย ถ้าคุณมาซื้อในรถ Grey Market หรือผู้นำเข้าอิสระ คุณต้องดูก่อนสิ่งที่สำคัญเลยนะครับ นั่นก็คือในส่วนของเรื่องการซ่อมบำรุงนะครับ ว่าเขาสามารถซ่อมได้จริงหรือเปล่านะครับ อย่างที่2ครับที่คุณจะต้องดูในส่วนของเรื่องการซื้อซูเปอร์คาร์นั่นก็คือในเรื่องของใบกำกับภาษีเต็มจำนวนครับการออกใบกำกับภาษีเต็มจำนวนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะการออกใบกำกับภาษีเต็มเนี่ยบ่งบอกว่าคุณซื้อมาอย่างถูกต้องถูกกฎหมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องดูคือ 1 ในเรื่องของหลังการขายการซ่อมนะครับ 2 คือเรื่องของใบกำกับภาษีเต็มจำนวน เอาละครับ เท่านี้นะครับสิ่งที่ผมจะมาบอกวันนี้ผมก็จะมา present นั่นแหละครับว่าห้อง configuration room ของเราเนี่ยเป็นแบบไหนอ่ะแน่นอนว่าเรามีหน้าจอนะครับให้ทุกคนได้ดูเลยได้เจาะลึกดูว่าเฮ้ยชอบสีแบบนี้แบบนี้แบบที่ทุกคนชอบหรือเปล่า ด้านซ้ายมือนะครับฝั่งนู้นนะฮะจะเป็นสีจริงๆนะครับเป็นสีจริงๆที่ให้ลูกค้าเลือกเลยนะครับว่าเฮ้ยสีแบบนี้ที่เห็นกันจะตาเนี่ยนะครับเป็นแบบไหนสำหรับใครนะครับที่อยากที่จะเข้ามาลอง config เนี่ยก็สามารถที่จะโทร จองห้องได้นะครับ 027202177 สามารถโทรเข้ามาได้เลยนะครับ ก็เข้ามาลอง config กันนะครับว่าคุณชอบหรือไม่ชอบอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาคุยกันครับว่าสิ่งที่สเปคที่ดีที่สุดของคุณเนี่ยเป็นแบบไหน ขอให้ทุกคน enjoy นะครับกับการขับรถนะครับ แล้วก็มีความสุขในการขับขี่ วันนี้ผมฟางที่ปรึกษาการขาย Car Loft ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ